เดินทางมาจนถึง อี พี ที่ เก้า แล้ว ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปโลกที่ สาม กันนั่นเอง และก่อนที่เราจะไปโลกที่ สาม ได้นะครับ เราต้องไปฟาร์มเลเวลให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม และในคลิปนี้เนี่ยผมแอบ spoil นะครับว่าเราได้เจอ สาม ดาบในตำนานนะครับของโซโลนั่นเองนะครับผม แต่ผมจะไม่บอกนะว่ามันคือดาบอะไร ให้ทุกคนนะครับรอติดตามชมในคลิปได้เลย และในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะแจกไก่ตันจากร้าน RedShop นะครับผม ใครที่อยากได้เนี่ยนะครับดูคลิปให้จบเลย และถ้าพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วไปดูกันเลย หลังจากที่เปิดเกมมาได้นะครับผมก็ได้ทำการเปิดเว็บไซต์หาโค้ดจะเอา อี พี คูณสองมาเติมนะครับผมซึ่งก่อนที่ผมจะเติมเนี่ยนะครับก็ทำการเช็ค ไอ ดี ตัวเองนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าและพอเปิดดูเท่านั้นแหละของแดงของม่วงนี่แบบเต็มเลยนะครับทุกคนและหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเติม อี พี คูณสองนะครับประมาณ สามสิบ นาทีนะครับแล้วผมก็ทำการมารับ quest เพื่อที่จะฟาร์มนะครับผมนะครับก็คิดว่าผมรับ quest ถูกแล้วนะครับซึ่งมันก็รับ quest ถูกแล้วแหละแต่ว่าจุดที่ผมไปฟาร์มนะผมไปฟาร์มผิดจุดผมไปฟาร์มจุดตอนเวล หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เว้ยซึ่งตอนนั้นมาครับผมก็ทำการยืนฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะคือผมก็งงกับตัวเองนะว่าตอนฟาร์มผมไม่ได้สังเกต quest เลยไงว่ามันไม่ขึ้น <laughs> พอผมจะไปฟาร์มอีกตัวเท่านั้นแหละโอ้โหผมเพิ่งสังเกตได้ว่า quest มันไม่ขึ้นนะครับก็ได้ทำการกลับมาเช็ค quest ใหม่ว่าผมเนี่ยรับ quest ถูกหรือเปล่าสรุปผมก็รับถูกแล้วนะแต่ผมฟาร์มผิดตัวมาทีนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มถูกตัวแล้วซึ่งวิธีการฟาร์มผมก็ใช้ผลพระเหมือนเดิมนะครับผลพระเนี่ยผม bug เอานะทุกคนอาจจะไม่เห็นตัวพระแต่ว่าผมฟาร์มอยู่นะทุกคนพอ bug เสร็จนะครับเราก็ทำการฟาร์มเลยเพราะมันตรงเนี้ยมันยืนกันเป็นวงกลมนะทำให้เราฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นนะทุกคนซึ่งในคลิปนี้นะครับทุกคนผมได้ทำการแปะ ไอ ดี ไก่ตันไว้หนึ่งตัวนะถ้าทุกคนเห็นนะผมจะแปะชื่อไว้ก่อนนะแล้วผมจะแปะรหัสไว้อีกทีหลังนะครับทุกคนแต่ผมจะไม่บอกนะว่าผมแปะไว้ตรงไหนบ้างนะดูคลิปไม่จบก็จะเห็นเองนะครับทุกคนและผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปมันลงช้าไปหนึ่งอาทิตย์คือพอดีว่าผมไม่ว่างเลยนะคนอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งไปแข่งบอลมากลับเข้าสู่เกมตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เรียบร้อยแล้วซึ่งผมสามารถไปฟาร์มจุดที่ผมฟาร์มผิดตั้งแต่ตอนแรกได้แล้วผมก็ทำการมารับ quest นะครับผมมันจะเป็นมอนตัวนี้เลยนะแล้วก็ทำการฟาร์มไปรอบนี้เราฟาร์มถูกแล้วไม่มีผิดคือฟาร์มจุดเนี้ยมันจะยาวมากนะครับก็ต้องการใช้ bug ผลพระเหมือนเดิมแล้วก็ทำการฟาร์มวนๆไปอย่างนี้แบบยาวๆโดยที่ผมนะครับจะทำการเร่ง speed คลิปนี้นะครับให้ทุกคนดูนะครับผมถ้าใครที่สนใจไก่ตันอย่าลืมร้าน RedShop นะครับเขามีลงไก่ตันทุกวันนะครับผมแล้วก็ยังมีไก่ตันหนึ่งบาทศูนย์บาทให้ลงได้ทุกวันเลยนะทุกคนใครที่สนใจนะไปดูได้เลยที่ RedShop ตัดเข้าโฆษณาจนจบตอนนี้เราก็เลเวล หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วสามารถรับ quest ไปตีบอสได้แล้วนะครับทุกคนพอผมรับ quest เสร็จนะครับผมก็ทำการรีบมุ่งตรงขึ้นไปที่ปราสาทเพื่อจะไปหาบอสนะครับเผื่อเราจะได้ของ drop ดีๆนะครับแต่ปรากฏว่าพอเรามาถึงเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครอยู่เลยนะครับผมเลยทำการกลับลงไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับแล้วเรานะครับต้องการให้เวลให้เร็วที่สุดนะครับผมเลยทำการเร่ง speed คลิปยาวๆเลยนะทุกคนไหนๆเราก็จะเร่ง speed คลิปละผมขอขายของเลยละกันใครที่ขี้เกียจฟาร์มนะครับก็สามารถไปซื้อ ไอ ดี ได้ที่ร้าน RedShop ร้านขายไก่ตันเกม Blox Fruits ที่ดีที่สุดพอฟาร์มไปฟาร์มมานะครับก็ถึงตัวสุดท้ายแล้วผมตีทีเดียวนะครับเวลผมพุ่งขึ้นมาสามเวลเลยนะครับซึ่งทำให้ตอนเนี้ยเราสามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วซึ่งเป็นเกาะสุดท้ายในโลกสองนั่นเอง ง ผมก็ได้ทำการแวะไปซื้อเรือสักหน่อย ผมซื้อเรือสามร้อยมา ซึ่งเป็นเรือราคาประหยัดและผมกำลังจะขึ้นเรือ แต่ว่าเรือมันดันขึ้นยากยากนะไม่รู้ทำไม พอผมขึ้นได้เสร็จผมก็ทำการบึ่งตรงไปที่เกาะใหม่อย่างรวดเร็ว ผมจะแจกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาที่ทุกคนขับเรือนะครับ ทุกคนก็อาจจะแบบขี้เกียจกดปุ่ม W ใช่ไหม ผมมีวิธีง่ายๆมานำเสนอนะครับ ก็คือให้ลองการกดช่องแชทแล้วก็ให้กดพิมพ์ที่แชทนะครับ แล้วจากนั้นก็ปล่อยได้เลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเรือมันจะเดินให้เอง ถึงเกาะเท่านั้นแหละครับ ผมสุดจะทนกับเรืออันนี้มันช้ามาก โดดลงไปเลย แล้วทำการพุ่งไปที่เกาะ และพอมาถึงเกาะเราก็ทำการขึ้นไป set spawn และรับ quest และลงไปฟาร์มอย่างรวดเร็ว จริงๆเกาะนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะครับพอผม set spawn เสร็จเนี่ยผมก็ทำการรีบรับ quest level หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ลงมาฟาร์มมอนข้างล่างนะครับ ซึ่ง quest นะครับมันก็ให้เราไปฟาร์มมอนมา แปด ตัว มอนพวกนี้นะครับถามว่าโหดไหม มันก็ไม่ค่อยโหดนะ ถ้าสมมุติเราเป็นผลโลเกียเราก็สามารถสู้ได้สบายๆ เพราะมันไม่มีฮาคิ แต่ผมเป็นผลพระไงครับ เราเลยชิลเลย ผมนะครับก็ได้ทำการฟาร์มอยู่จุดนี้สักระยะหนึ่งนะครับ เราต้องฟาร์มจนถึงเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็นานอยู่นะ ซึ่งก็นานใช้ได้เลยนะ แต่เรามี อี พี คูณสองนะครับ ก็เลยประหยัดเวลาได้เยอะขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมใช้เวลาไปนานเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ ระหว่างที่เราเร่ง speed คลิปนะครับ ผมจะคั่นเข้าสู่ RedShop บริการจำหน่ายไก่ตันต่างๆ มีมากมายเลยนะทุกคน ไก่ตัน Blox Fruits เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ร้านเนี่ยเป็นร้านที่แบบผมโคตรชอบเลย มีไก่ตันแบบทุกประเภทอ่ะ คือคุณอยากได้แบบไหนอ่ะไปเลือกซื้อได้ที่ RedShop เลยนะทุกคน เขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้ช่องเราด้วยนะ ต้องขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมนะครับทุกคน RedShop นี่ผมก็บ่นแล้วก็โฆษณามาขนาดนี้แล้วเนี่ย เมื่อไหร่ผมจะฟาร์มเสร็จวะ เฮ้ยมันนานซะเหลือเกิน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน พอผมฟาร์มได้สักพักเนี่ยนะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่า mastery ของหมัด Superhuman ผมเนี่ยนะครับเยอะแล้วนะครับผมก็เลยทำการไปเปลี่ยนหมัดมาเป็นหมัด Water Kung Fu นะครับซึ่งผมจะเดินทางไปที่เกาะน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับเราก็ทำการขึ้นเรือเดิมนะครับที่เราได้ปล่อยทิ้งไว้กลางทะเลนะครับแล้วก็เดินทางออกไปนะครับพอใกล้ถึงแล้วนะครับเราก็ทำการกระโดดออกจากเรือแล้วก็ใช้ skill มาเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเรามี skill พุ่งของหมัด Superhuman นะครับมันเลยทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วมากนะครับพอมาถึงนะครับผมก็มาเรียนกับเจ้คนนี้เลยนะครับเป็นคนสอนหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับหลังจากที่เราได้แล้วนะครับก็ทำการ warp กลับไปที่เกาะเดิมและทำการไปฟาร์ม mastery ต่อเลยนะครับคือผมต้องการที่จะทำหมัด Water Kung Fu วี สอง ด้วยนะทุกคนและเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยนะครับเราจะมาเก็บให้ครบทุกหมัดเลยนะทุกคนแต่คลิปนี้เนี่ยผมอยากที่จะไปโลกใหม่ให้ได้เร็วที่สุดนะครับและหลังจาก อี เอ็กซ์ พี คูณสองผมหมดเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการเอา อี เอ็กซ์ พี คูณสองใหม่มาเติมนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทำการเติมไป ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคนแล้วเราก็จะฟาร์มต่อจนถึงเวลตันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไปดูกันต่อเลย พอเห็นเวล up แล้วเนี่ยมันฟินจริงๆเลยนะทุกคนดูดิและตอนนี้เราก็ได้ทำการเวลถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ซึ่งผมจะสามารถขึ้นไปฟาร์มจุดข้างบนได้แล้ว ซึ่งจุดข้างบนตัวเนี้ยมันจะเป็นจุดฟาร์มจุดสุดท้ายในโลกสองแล้วนะทุกคน กว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยต้องผ่าฟันอุปสรรคมามากมาย ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาจนถึง อี พี ที่เก้าแล้วนะ มามากันต่อเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มจุดจุดนี้ไปนะครับ จนถึงเลเวลตันเลยนะทุกคน ก็จะมีแวะไปตีบอสบ้างนะเล็กน้อยนะครับผม แต่ผมก็ได้ฟาร์มไปจนถึงเลเวลใกล้ตันแล้วนะตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่อึดใจแล้วก็จะถึงเวล หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะต้องตีเพื่อเราจะเวล หนึ่งพันห้าร้อย แล้วมันก็เกิดมาแล้ว ผมนะครับก็ทำการจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้มัน X C Z Combo อะไรไม่รู้ผมใส่ไปหมด จนตอนเนี้ยเราเลเวล พันห้าร้อย แล้ว และผมนะครับก็ได้แอบขึ้นรหัสไปเมื่อกี้ใครเห็นไหม ถ้าเห็นก็เอาไปเลยนะทุกคนรีบใส่รีบได้ หลังจากนี้นะครับมันก็บอกให้เราไปที่คอลอสเซียมผมก็ได้ทำการรีบกลับไปที่เรือ และมุ่งหน้าตรงกลับไปที่เกาะคอลอสเซียมให้โดยเร็วที่สุด และตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะครับผมผมก็ได้ทำการเข้าไปทักทายคนในคาเฟ่แล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับมีคนบอกผมว่าตัวเนี้ยนะครับจะบอกว่าคนขายดาบ Legendary เนี่ยนะครับจะมาตอนไหน และผมก็ตกใจมากนะครับพอเขาบอกว่าเขามาแล้วใน สิบห้า นาที ผมนะครับเลยทำการรีบไปเช็คที่จุดแรกเลยนะครับคือมันจะอยู่หลังโรงงานตรงนี้นะครับมันมีหลายจุดมากนะครับแต่ผมมาจุดนี้ก่อนพอผมมาถึงเนี่ยนะครับผมก็เจอเลยว่ามีคุณลุงคนเนี้ยนะครับพร้อมจะขายอยู่ ผมเลยทำการกดซื้อแล้วผมไม่ทันดูว่ามันคือดาบอะไรแต่ดาบแรกที่เราได้มาครับคือดาบวาโดในราคา สอง ล้านเบลีสามดาบในตำนานของโซโลเล่มแรกที่เราได้มานะครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บอีก สอง เล่มทีหลังนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำเป็น อี พี แยกแต่คลิปเนี่ยเราได้มาแล้วผมก็ลองไปฟาร์ม mastery เล่นๆปรากฏว่าเราได้มาร์ขึ้นมาเยอะมากเลยครับนี่ขนาดผมฟันแค่มอนตัวเดียวนะเนี่ยและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาล่ำลากับคุณลุงสุ่มผลที่คาเฟ่โลกสองโดยการที่ผมจะสุ่มผลครั้งแรกและผมก็ได้ผลช็อปมา ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเพราะว่าผมเก็บก็เก็บไม่ได้ผมมีแล้ว ผมเลยทำการเอามันไปลอยทะเลนะครับทุกคน หรือใครที่เจอในคลิป short เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเอาไปทำคอนเทนต์ลอยกระทงนะเออซึ่งวันนั้นที่ผมเล่นนะครับมันเป็นวันลอยกระทงพอดีเลยฮะโอเคนะพอนี้เราก็จะมาลอยกระทงกัน แต่เหมือนมีไอ้หนุ่มคนนึงกันอยากได้มาก ผมก็ไม่ให้มันหรอกนะครับโอ้ยใจหยาบยิ่งนัก แล้วผมก็ทำการทิ้งลงไปนะ แต่มันไม่ลงสักทีนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็ได้ฉายาใหม่มาด้วยนะก็คือ The Kraken นะครับซึ่งก็ได้จากการทิ้งผลไม้ปีศาจลงทะเล แต่ผมก็ไม่ไหวกับไอ้หนุ่มคนนี้แล้วผมเลยเปิดผลพาต่อยมันตายเลยครับทุกคนผมก็ได้ค่าหัวมาด้วย แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการรีบไปที่เกาะโคโลเซียมเลยนะครับเพื่อที่จะการไปทำ quest สู้กับบอสแอดมินแล้วไปจบที่โลก สาม กันนั่นเองผมอะพอผมมาถึงเนี่ยนะครับก็ทำการคุยกับเจ้าคิงโรสตัวนี้นะครับมันก็ทำการพาผมมาสู้กับบอสแอดมินนะครับซึ่งพอผมมาครั้งแรกนะผมก็ตื่นเต้นมาอย่างมากเลยผมทำการเปิดเผ่าเปิดผลพาแล้วเข้าไปสู้ ปรากฏว่าบอสแอดมินตัวเนี้ยเนี่ยก็น่าจะโหดมันมีออร่าดำๆด้วย แล้วอยู่ดีผมก็ถูกส่งมาที่คาเฟ่ และอยู่ดีก็ตัดเข้า cutscene เลย เป็น cutscene ที่สวยงามมาก เหมือนว่าเจ้าโรสคิงนะจะสู้กับบอสแอดมินนะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันสู้กันทำไมนะ แต่ก็ตามสไตล์ครับ พระเอกมักจะมีมักจะมี skill พิเศษนะครับทำให้ตัวเองชนะได้ และตอนนี้นะครับผมก็ได้รับข้อความใหม่นะครับบอกว่าผมก็มีจดหมายมาบอกนะครับว่าตอนนี้สามารถไปที่โลกใหม่ได้แล้ว แล้วผมก็ทำการรีบไปที่คนพาไปโลกสามเลยครับ และนี่ก็คือโจรสลัดที่จะพาเราไปโลกที่สาม แต่ก่อนที่ผมจะไปผมก็โดนเปิดจนได้จากผลพระ เฮ้ยมันต้องการอะไรวะ นี่กัดฟันพูดเลยนะ อ่ะโอเคมา และผมก็ได้ทำการไปโลกสามอย่างจริงจังสักที พอมาถึง Third World แล้วนะครับผมก็ทำการเลือกไปโจรสลัด เอาเฮ้ยทำไมโลกสามเป็นดินน้ำมันอย่างนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วรอสักพักก่อนนะ แล้วเราก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วครับ ผมมาถึงโลกสามจนได้แล้วครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าตรงนี้คือจุดจบนะครับ แต่ไม่เลย นี่คือจุดเริ่มต้นต่างหาก หลังจากนี้เราจะประจนภัยกันอีกมากมายครับ และจะมีต่ออีกหลาย อี พี อย่างแน่นอน โปรดติดตามชมตอนต่อไปครับ